นี่ รถประเทศไทยเห็นบ่ รถพ่วงอันนี้ยาวกว่านี่ ลากลากจะพ่วงมัน ลากเจ็ดพ่วงหมดนะ นี่ครับ รถไทยนี่ยังสั่นครับ เจอรถไทยนี่ยาวกว่าอีก ยาวยาวยาว มึงรถไทยนี่ยาวว่าอุ่นนะ ยาวเลย
หนึ่งสองสี่หก สี่ก็ชั่วโมงยังไม่ถึงมั้ง
ไม่ถึงเพิ่งหกโมง
นี่หกโมง
ครับ ห่างจะเป็นจอแดนนั่นครับ ห่างจากหอมาประมาณจักโลวะ กี่โลได้มั้งนี่
ได้อยู่ไม่ถึงถ้าพูดถึงนะ ว่า ชายแดนอยู่นี่เด้ ถ้าบอก
แหน่บ้าแม็กปลากล้วยกับปลากม่วงอันนี้ดีกว่ากันครับ
ปลาบอกกล้วยนะเนาะ
ปลากล้วยน่าดีเนาะ
ปลาม่วงนี่บ่ได้ย่างเด้ไอ้ มือซุ่มมือ
ปลาม่วงเนี่ยโอ้ยไล่จนจะฉีกวะพายม่วง บักม่วงสามหมากสี่หมากห้าหมากเนี่ยพายบ่ไหวหรอกม่วงหมากง่ายหลาย เขาจะไปไหนกันมาเนี่ย
เก็บ
กันนะ
ไม่รู้แล้ว
สำหรับ นะครับ บ่าวเอ หลังจากเฮ็ดงานได้ในเวลากลับห้องครับ ขี่รถกลับห้อง ขี่รถกลับห้อง ไอ้ ติดกับ รั้ว ไอ้จอแดนครับ ตั้งกลับห้อง นี่ครับ รั้ว จอแดนครับอิสราเอล ที่อะไรเอินรั้วตรงนี้ก็เอินรั้วติดกัน กันน้อยเดียวนึงก็พากันกัน ฟังกันก็จอแดน
พี่สิว่าสิบสองบาท
นี่แล้วรั้วจอแดนครับ พรมแดน อิสราเอลครับ จอแดน ประมาณนี้ครับ นี่ที่ตีนตีนประเทศจอแดนเลยนี่ ประมาณนี้ครับแล้วขี่รถกลับห้องครับ
กันที่สิบกว่าบาทนี่ละราคา
อีกยี่สิบยี่สิบนาทีฮอดห้อง
ที่แสนก็เลยเศร้า
รั้วเขารั้วเขาก็จะปล่อยไฟฟ้านะครับ ว่ามันเป็นเป็นป้อมทหาร เออป้อมทหารจอแดน
ตัวนั้นเป็นแท่งน้ำเหรอ ฮะป้อม เขานั่นเป็นยัง
ป้อมทหารป่ากล้วยจอแดน เพิ่นป้ายังวะเนี่ย
อ๋อซอง
เข้าไปเหยียบ เออ งัวเขาปล่อยไว้ฝ่าครับ ป้อมป้อมป้อมทหาร ป้อมทหาร ประมาณนี้ครับ